มาดีขอแถบม่วงขอแถบม่วงหน่อยเพื่อนโอ้โหเย็ดขี้ไปฮะมาดีโอเค มา ว่ายังไงโอเคดอกนี้โอเคเพื่อน สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมก็มาเจอกันอีกเช่นเคยกับเฮียตีนะครับสำหรับใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่เข้ามาใหม่แล้วยังไม่เข้ากลุ่ม Telegram นะครับก็ลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนี้เลยนะเพื่อนก็อย่าลืมไปกดเข้ากันด้วยนะครับแล้วก็มาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะครับผมก็เฮียลงคลิปทุกวันบ่าย 2:30 นะเพื่อนมาร่วมกิจกรรมกันได้นะ ก็ อะไรดีวันนี้ลุยแล้วกันเพื่อนทุน80 บาทนะครับวันนี้ก็เปิดไปที่ไม้5 บาทก่อนเลยนะมา ลุ้นกันครับผม มาดิเพื่อนมาดิกดไป6รอบโดดเลยหรือเปล่ายังไม่โดดด้วยโดดเลยไหมโดดเลยไหมโดดมาโอเคกดไป7รอบนะโดดแรกมาแล้วเพื่อน มาลุ้นกันครับผม มาก็ตอนนี้เป็นเวลา 11:20 น.นะเพื่อนๆก็ ซองแดง ขอเดี๋ยวขอลุ้นคูณ10ก่อนนะเพื่อน เวลาก็ 11:20 นะ มาโอ้โห มาตัวอะไรตัวอะไร ตัวอะไร มา แบบนี้แบบนี้แบบนี้ยังไม่ได้ว่ะไอ้เชี่ย5หมุนไป 5-6 รอบแล้วมั้งเนี่ย ถุงเงินถุงเงินต้องเข้าแล้วถุงเงินถุงเงินถุงเงินไอ้เชี่ยอะไรครับนี่ โอ้โหทองแดงมาไงเนี่ยโอ้โหกูเห็นแดงๆเมื่อกี้คิดว่าได้ถุงเงินแล้ว <laughs> อุ่นใจแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย ไม่ได้คูณ10เฉยไปฮะเพื่อนอีก15รอบครับผม มาช่วยกันลุ้นหน่อย ว่ายังไง โอเคดอกนี้ครับผม ก้อนทองมา6ก้อนนะเพื่อนเชี่ยร้อนว่ะวันนี้ ขอเปิดแอร์แป๊บนึงนะเพื่อน มาโอเค ดอกนี้250 บาทนะไปต่อครับผม เรียบร้อยฮะไป ก็ขยับไม้สักหน่อยเลยนะ อะไรวะขยับไม้สักหน่อยเลยคืออะไรวะ <laughs> ไปครับมาไม้10 บาทเพื่อนมาลุ้นกันต่อครับผม จัดยาวๆไปเลยนะสำหรับวันนี้นะ ก็ก่อนออกไปทานข้าวเที่ยงแล้วกันนะ มาหน่อยโอเคดอกนี้เท่าไหร่50 บาทมาดีขอแถบม่วงขอแถบม่วงหน่อยเพื่อนโอ้โหเย็ดขี้ มาดอกนี้ 1,000 ครับ ก็มาดิครับน้องๆ เยดโดเอาเรื่องจัด ไปครับผม ยาวๆกันไปเลยเพื่อนวันนี้นะ ก็สักนิดสักหน่อยก่อนจะออกไปทานข้าวเที่ยงนะอยู่แต่ในป่าเพื่อน <laughs> ไม่ได้ออกไปไหนเลย นู่นแหละ ยาวๆอยู่ไป มาอีก10รอบ มายังไงได้เล่นแน่นอนครับไม้40แถบม่วงแถบไหมยังไงโอ้โหเงียบเหงาจัด <laughs> ไปครับผมมาไม้40นะครับมาใครเข้ามาใหม่ก็ฝากกด Subscribe แล้วก็กดไลค์คลิปนี้ให้หน่อยละกันนะเพื่อน มาครับ จะกระโดดได้ไหมโอ้โหมาแล้วครับโดดที่2นะมาลุ้นกันไม่ โอ้โห เอาเปิดด้วยถุงเงินไปนะเพื่อนขอแค่ไม่หมุนหลายรอบอ่ะ เอา3ตัว3ตัวโอ้โหเชี่ย2ตัวว่ะ โอเคไม่เป็นไร ได้อยู่ได้อยู่ มา เท่าไหร่วะ ไม่รู้ว่ะเดาก็ผิดตลอดเอา 2,000 โอเค ไปครับลุยต่อจะ 3,000 แล้วเพื่อน หรือว่าเราจะไปลุ้นให้ถึง 5,000 เลยดีกว่าอีก20รอบนะ ขอแถบม่วงหน่อย ขอแถบม่วงให้ถึง 3,000 ก่อนยังไง เพื่อน ว่าไง มาดิ ยังไง มาโอ้โหไอ้เชี่ยมาหน่อย เพื่อน โอ้โห โอ้โหแถบม่วงไม่มาแล้วโอเคโอ้โหเหลือ 2,000 โอเคยังบวกมาอยู่นะไปลุยกันต่อเพื่อนยังไม่ได้ปรับไม้นะครับผม ไปฮะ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 มาดิโอเค มา ขอคุณสีงามๆดิซองแดงจัดไปเลยดิ 4,000 อ่ะโอ้โหเปิดด้วยส้มนะตรงกลางได้ซองแดงว่ะ มาลุ้นหน่อยมาลุ้นหน่อยประทัดไม่เอาประทัดไม่เอาโอ้โหโอ้โหเชี่ยถ้าได้เมื่อกี้นะแถวเดียวนะเหงาจัด โอ้กล่องทองกล่องทองไม่เอากล่องทองไม่เอาได้ไหมโอเค ขอซองแดงซองแดงเท่านั้นโอ้โหประทัดอีกแล้วไม่เอา ไม่เอาไม่เอาโอเค ซองแดงเท่านั้นโอ้โห กล่องทองกูว่าโดนอันนี้แหละโดนอันนี้โดนอันนี้แน่นอนนี่ไง เอาก็ยังดีมา 1,000 ไปฮะลุยต่อเพื่อนก็ไม่ถึง 3,000 นะ มาดิ 80 ยังไง เอาโอเคแถบม่วงแบบนี้ก้อนทอง4ก้อนนะครับอุ่นใจหน่อยดอกนี้มาอีก800นะเพื่อน ไปฮะ 3,600 แล้ว มีอีกสักโดดไหม โอ้โห ยังไง เรียบร้อย 10 รอบ โอ้โห โอ้โห เพื่อน เฮ้ย โอ้โห เชี่ย แล้วก็ยังไม่ถึง 3,000 เอาเข้าไป ไปครับ ลุยกันต่อ ใครที่บอกว่าแบบ ก็ 3,000 แล้ว แล้วทำไมไม่ตัดรอบแบบปรับไม้ไปเลยก็ ไม่เอาอ่ะ ไม่อยากปรับนะ อยากเล่นให้มันหมดรอบไปเลยนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม <laughs> ไม่ต้องสงสัยได้ป่ะ ทำไมอ่ะ <laughs> หยอกหยอก ไปฮะ อีก10รอบนะเพื่อน โอ้โห โอเค 5ก้อนดอกนี้นะ มา เท่าไหร่ไม่รู้ ไม่อยากเดา ขอเดาหน่อย โอ้โห เหี้ย เมื่อกี้กำลังจะเดาว่า 1,600 เลย <laughs> ถ้าเดาก็ผิดอีก มาดอกนี้ 1,200 ครับผม 3,000 แล้ว 3,000 แล้ว ยังไง เอา โอเค น่าจะได้เล่นไม้ 80 นะ มาครับ มาครับ ดอกสุดท้าย โอเค มาอีก 120 นะ ดอกสุดท้าย ไปฮะเพื่อน มา ลุยกันต่อที่ไม้ 80 นะครับผม ไปฮะ 30 รอบนะเพื่อน เหมือนเดิมเรา เหมือนเดิม เหมือนเดิมทุกวัน ทุกวัน แต่แค่เปลี่ยนเวลานะ เหมือนเดิม เกมเดิม ทุนเท่าเดิม <laughs> หน้าเดิมๆ โอ้ย ดอกนี้มาอีก 5 ก้อนครับ มา ไม้ 80 เอาดี เท่าไหร่ 2,400 นะ โอเค โอ้โห สภาพพอเปิดแอร์แล้วก็หนาว ไปฮะ ก็มาดิครับ ก็มาดิ โอ้ย อีก 10 รอบ ขอ 5,000 ก่อน ขอ 5,000 5,000 ได้ไหม 5,000 ว่าไง ว่ายังไง ว่ายังไง เอา ดอกนี้อีก 800 ครับ โอเค 5,000 5,000 5,000 โอเค สวยงามครับผม มา ไม้ 200 นะเพื่อน มา ไปฮะ ขยับไม้ครับผม มา ใครที่แบบเล่นแบบทุนตามนี้ไม่ต้องเล่นตามเฮียก็ได้นะ เอาไว้แค่ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นก็พอเพื่อน เอาแบบดูเอามันอะ ดูเอาสะใจอะ ไม่ต้องเล่นตามก็ได้ <laughs> มาดิ โอเค ไม้ 200 ครับผม กดไป 15 รอบโดดแล้วนะ มาลุ้นกัน มาลุ้นกัน ตัวอะไร ตัวอะไร ดอกนี้ประทัด โอ้โห ยังไม่ได้ อือหือ อย่านะ โอ้โหเชี่ย คือถ้าวายมาตรงข้างแล้วเป็นตัวถูกอ่ะ โอ้โหโอเคเอา ได้อยู่ได้อยู่ก้อนทองมา คือถ้าวายมาแบบ ข้างๆแบบเมื่อกี้นะเพื่อนคือขอก้อนทอง <laughs> เชี่ยแม่งกลายเป็น เอาช่างมันโอเคดอกนี้ครับ สวยอยู่สวยอยู่ก้อนทองมาช่วยชีวิตมาขึ้นหมื่นแล้วนะ อีก5รอบว่ายังไง โอ้โห ว่ายังไง ว่ายังไงโอเคดอกนี้โอเคเพื่อน มาอีกเท่าไหร่ไม่รู้นะแต่ว่าตามเป้าเราแล้วนะก็เดี๋ยวโอ้โหมาอีก 6,000 นะเพื่อนเดี๋ยวจบหมดรอบก็พอเลยดีกว่านะเพราะว่า เป้าเรา 10,000 นะเพื่อนรอบสุดท้ายไปโอเคจบไปที่ 17,000 นะโอเคสวยงามอยู่ครับผมดอกนี้นะก็ พอได้เงินไปกินข้าวนะเพื่อน <laughs> ใครหลายๆคนอาจจะงงว่าทำไมกินข้าวแพงนะค่าข้าว300ค่าอะไรอีกไม่รู้อีกตั้ง10,000 <laughs> โอเครู้กันเพื่อนโอเคก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันเนาะกับคลิปนี้นะครับผมใครที่อยากร่วมกิจกรรมก็อย่าลืมไปกดเข้ากลุ่ม Telegram แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเพื่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ